갑자기기내게나나타준너난아무말도할수가없었지첫눈에반한는이야สวัสดีทุกท่านข้าพเจ้าทรงชาธิาปิสต์เพชรเมืองลาวเป็นซีอีโอของบริษัทเพชรเมืองลาว2020จำกัดแล้ววันนี้ข้าพเจ้ามาพบกันกับทุกท่านเซนเก่าหลเซน,นเคยนะครับเรื่องลาวดีๆมาสอนวิธีเทรดธุรกิจเครือข่า,ขายอย่างฮิตจะได้ให้ประสบความสำเร็จวันนี้กันอยู่ในหัวขอ้อ การเริ่มต้นเป็นนักขายเนาะเป็นหัวข้อการเริ่มต้นเป็นนักขายนี่เขาจะเริ่มต้นโดยวิธีใดเนาะจะมีการเปลี่ยนแปลงอีกอย่างเนยแ้วก็ต้องเข้าใจทฤษฎีของการขายในขั้นต้นเนาะเพื่อยังเพื่อปรั๊บไม้เซตตัวเขาเองอยู่แล้วถามไม้เซตเขามันถึกต้องแล้วเวลาเขาไปสื่อสารตอ่อไปเป็นนักขายเนี่ยเาขากระิบผ่าภูมิใจเนาะเขาก็จะหักในอาชีพที่เาขเาทําอยู่สถานวนณีหัวข้อเนาะก็คือ การเตรียมตัวเป็นนาขายตัวเองสถาน,นการเตรียมตัวเป็นนาคายนะเฮาตองมาเตรียมตัวทางด่านบุคลิกภาพก่อนเนาะทั้งบุคลิกภาพภายนอกและบุคลิกภาพภายในเขาต้องเตรียมตัวให้ใหได้ก่อน,นเนาะถ้าเฮาบ่เตรียมบุคลิกภาพันกาสิมีโอกาสที่จะพลาดต่างๆได้กันสื่อสารเพราะว่าคนปัจจุบันนี่เนาะเขาจิตัดสิ้นตัวเฮานี่ สิ่งธมิษที่เขาเห็นก็นกนคือบุค,คลิกเด็กเขาเพาาะท่านหูว่าเขาเป็นคนดีเป็นคนไวเนื้อเสื้อใจไดไ้ต่างๆอันนันคืออยูโดนไปเขาจังสิคอยตัดสินภาษาแต่อันดับธมิษที่เขาต้องพบตรงเจอก็กคือบุคลิกภาพทางภายหนกเขานี่เนาะฉะนั้นมาเบิ้งบุคลิกภาพเขาต้องปรับเปลี่ยนก่อนเป็นนขา,ายเนาะก็คือบุคลิกภาพภายหนกก่อนเพราะว่าบุคลิกภาพมีสองแบบมีภายหนกละภายในส่วนภายหนกเนี่เป็นการเสริมสางหูสมบัติกกวแมนเนาะ การซื้อสายของสมบัตเนี่ข้องนาคายตรงต้องอาศัยอยู่ 6S ด้วยกันเนาะสำหรับนัาขายตรงที 6S นีมันจะมีเป็นภาษาอังกฤษตัว S 6S ก็คือ1นี่สมาร์ทต้องสมาร์ทเนาะสมาร์ทก็คือตรงดูสง่าน่าเสื้อทือืืไว้วาวใาแสดงเวลาเืามอเไปปื๊บต้องเืืเบืืืืืืืเืืืืืืืืืืาืืืืืืืืืืืืืดดืืือืไ้ สนันการแต่งตัวต่างๆเนาะการยางสุขภาพทรงผมต่างๆเนาะเขาจะเบ่งตัวนี้ก่อนว่าข้าสังหาบอ่อหนาเสื้อถือบอ่อหนาไว้บ่างใจบอ่อะนัน S ตัวที่1นึ่งแมนสมาร์ทดูสงังหาร์เสื้อถือและวางใจ2องแมนสมายสมายก็คือเบ่งลาลึกแจมใสายหนีบเนาะเพราะว่าห้อยยิีมนี่คือหนาต่างด้วยว่าประตูทําอิฐที่จะเปิดเขาสูงหัวใจผูกคนคือ ห่อยิ่มก่อนฉะนั้นสม,มัยต้องมีเนาะสามเป็นสปีคสปีคก็คือต้องหูวจักเบาหูวจักจาก,ก็ผู้คนเนาะอัตาายาไซดดีเบาจาไพ่เลาะมีวิธีในการเบาเพื่อไปเข่าถึงใจของลูกค้าเนาะอันนี้คือข้อที่3คือสปิคบ่าวนัวหัวมวลเจรจาดีเจรจาชอบคือเบาเปิน่นมาสั่งซะเบินเบอกเก่งเหมเบาเปินเป่น,น,นหูวจักเบาหูวจักจากหูวจักเขี่ยตะคนหัก ตัวเฮาเดือดเาเบาอันนี้คืออันสปิค C ก็คือซี c ซีก c ก็คือหูจักคนหาความต้องการของผูกคนดูตรงหนาเฮานี้เด๋ยวไปห้าหลูกค้าเขาต้องหูจักคนหาความต้องการคงลูกค้าใส่ใจเขาว่าเขาต้องการใหยังเขามีปัญหายังเดี๋ยวเขาจะหาวิธีแก้ไขซอยเขาใดจังใดใน,นคืออันว่า i c k หนหูจักคนหาความต้องการของผูกคนแ้วก็ใส่ใจเขา5เซ service service ก็คือ เขาต้องมีนำใจสอบบริการช่วยเหลือบริการช่วยเหลือทั้งข้อมูลข่าวสารทั้งแห่งงานทั้งข้อมูลต่างๆเนาะที่จะเฮ็ดเด็กเขานีไดรับข้อมูลต่างๆจะเข้าบริษับอกว่าจะเป็นการความเอาใจใส่ความบริการทู่เฮา,าเขาอยู่ตลอดเพื่อเพื่อยัง้งเพื่อเพื่อบริการให้ลูกค้าเขาประทับใจ ให้เขาสวังในสิ่งที่เขาจ่ายเงินมาเนาะอันนี้คือข้อที่หาคือเซอร์วิสข้อจะหกแมนสติสสติสแฟคชั่นเนาะ s a t สติสแฟคชั่นคือเฮตห้ผู้คนที่เขาติดต่อด้วยเกิดความพึงพอใจให้เขาเกิดความพึงพอใจกับตัวเฮาให้ได้ฉะนั้น,นเนาะเฮาจะเสริมฐานหูเสบัดของเฮาใหาเป็นนักขายนี่เฮาต้องมีหกเอสด้วยกันสรุปเลยมีหกอย่างหนึ่งสมาร์ทสองสมัยสสามสปิริกสี่ซี ห้าเซอร์วิสหกสติฟัฟคั่นเนาะฉะนั้นอันนี้คือเป็นหุบชมบัดเนาะแปลเป็นภาษาลาวคือหนึ่งต้องบึงดงสงาสนาหนาเสื้อถือและหนาวใบบังใจสองเนี่บึงลาเรื่องแจม่มใสยิ้มแย้มสาม,มคือหูจักเเบาหูจักจา่าหูจักเอ,อลเปินเนาะมีวิธีเเบาเพื่อจะเขา้าไปสู่หัวใจของผู้คนสี่หูจักคนหาความต้องการของผู้อยู่ตรงไหนหรือว่าลูกค้าใส่ใจ ใช่ใจลูกค้าเป็นอย่างดีเนะาะหก็คือมีน้ำใจมักบริการช่วยเหลือผู้อื่นเนาะหกต้องเหตุให้ผู้คนที่เฮ้าที่ต้อนนเนี่ยให้เขาพึงพอใจในตัวเฮ้าให้ได้อันนี้คือจะเหตุใ้เฮานี่กลายเป็นนักขายตรงท,ที่ที่แบบเขาเขาทึ้งใจของลูกค้าได้เนาะแสะดงธุรกิจขายตรงให้เข้าใจเนาะให้เข้าใจธุรกิจก่อนก็คือ ธุรกิจขายตรงนี่เป็นเรื่องเกี่ยวกับคนโดยเฉพาะสนั่นผู้จำหน่ายตรงหรือว่านักขายตรงคือผมเฮานี่เนาะต้องเข้าใจเสียก่อนว่าธุรกิจนี่เป็นเรื่องของ3อย่างดดวยกันเนาะอย่างที่หนึ่งเลยเวลาเขาไปติดต่อผู้คนต้องเข้าใจถึงการขายก่อนเนื่องนี่เป็นเรื่องของเวลาเขาไปขายนี่เป็นเรื่องคุกคนขายคนคนขายคนเป็นยังคือว่าคนขายคนเนาะเพราะว่า แบบเวลาเขาไปติดต่อหาผู้คดนี่มันเป็นการขายความหักขายความเสือ่อขายความศรัทธาพาเวลาเขาไปคุยกับผู้คนนี่เนาะผู้คนอื่นเขาจะมองเขานี่เป็นอุปนิสัยจังไดนิสัยเป็นใจหนาเสือทีอบอเออแล้วก็การแต่งตัวบุคลิกภาพภายหนอกภายหน่ายน,ายนี่เป็นตาเสือ้อทีเป็นตาไหวว่างใจบอเนาะแล้วานี่มีความสัมพันธ์ยังกับผู้เขานําเสอเนอ เป็นญาติพี่น้องกันบอเป็นเพื่อนหักมิสหายบอขนาดเนอะเวลาเข้าไปขายทิ้ขาดในบริษัทขายตงบริเวนว่าเข้าจะขายสิ้นขาดเฉย,ยเนาะไม่เป็นเหลืองของคนขายคนเขาเบืองว่าคว่ำหน้าเสื้อถือก่อนทมิตรว่าเขานี่เป็นเป็นตาเสื้อถือซํำใดเนาะมีคนชัดถ่าซ้ำไหมีคนหักซํำใดถึงว่าสินขาดดีแสนดีนะถ,ถ้าว่าบุคคลไปขายน่เป็นคนเขือนว่าเป็นคนแบบ ขี่ปอนตอนเลขี่ตัวขี่ต้มบ่มีความศรัตทะนะสิเนะเออไปหลอกคนอื่นต้มคนอื่นชัตยะบ่มีสิ้นขอหาสิ้นหาคอกระบค่ครบูสิเนะมันก็เฮ็ดให้เฮานีข่ขายของอยากเขาก็สิมานั่งบนว่าเป็นยังคือขายของบ่ได้ที่จริงบ่แม่นขายขายองบ่ได้ดอกสิ้นขานมันก็โอเคอยู่แต่ว่าเข้าบุเสือผู้ขายเจ้าขายตัวเองบ่ได้นะ่หนึ่งเหมือนเจ้าเคยหลอ,อกขมกรเคยตัวขมกรเคยตุ่มขมกร เคยพาเขาเห็ดยังต่างๆมาก่อนเนี่ยบ่เคยประสบความสำเร็จไม่แต่ลมเลี้ยวไม่แต่ลมเลิกสิเขาก็บ,บ่อยากเห็ดนำไม่อยากสื่อน,นำเขาเบื่อไปเลยสิเคลื่อนวันนี้เคลื่อนว่าเวลาเขาไปขายของบมเม่เป็นเพียงแต่ว่าสินค้าดีหรือบ่ดีเนาะมันคือกับผู้ขายเห็นขายตัวเองได้บ่เออถ้าขายตัวเองบอ่ได้มันก็บ่บมีความหากักบ่มีความเสือ่อบ่มีความศรัทธามันก็นไปต่อบอ่ได้เนาะข้อนีนอ้สำคัญคือการขาย,ายคือเป็นคนขายคนนำเด้ ให้เข้าใจตัวเองําเดอ้อบ่แม่ว่าเอ้ยสินค้าบ่ดีเขาบ่ซื้อเขาบ่เสื้อนะเขาบ่เสื้ออย่างไ่เสื้อบริษัทเสื้อแฟนธุรกิจเสื้อสินค้าหรือบเสื้อตัวเจ้าผู้ขายเนาะสสดงให้เข้าใจไนดะ้ส่วนไรส่วนไรเห็นจะาข้องเองบนหน้าเสื้อทือสิแนาะเออมีแตไปหลอกไปตัวเขาไปต้่มบาไหญ่ใส่เกลือมาดาวเออต้องย้อนเมื่ออดีตท้องถันกับคนที่่ันกําลังกําลังคุยหนํามันด้วยเนาะว่าทันมีอียังในอดีตต้องกันบอนะ่ะ มีผิดมีผัยน้ำกันได้อดีตบอกเป็นศัตรูกันมาก่อนบ่อนสิกขให้เบงตวนีน้ำเนาะสนนวิธีแก่ให้กินไหนถ้าเป็นแนานี้ทท่จได้คขยสิประสบความสืบได้สันทาว่าคอยเคยเหตยังพันมากนะกะมันมีแผลเก่ามาแล้วสนนวิธีเหตที่ดีสุดคือให้ท่านไปเหตไปเริ่มต้นใหม่เนาะเปลี่ยนแปลงเจ้าของใหม่สร้างบุคลิกใหม่สร้างค้ามื่สถือใหม่ไปเหตกับคนทีทันไม่เคยหัจัจมาก่อนไปเหตน้ำพ่นในทันไม่เคยหัจัจมาก่อนเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้คนที่ทันที่ต่อพ่อพันนำที่ทันไม่เคยเหัวักเฮ็ดในเขาประสบความสำเร็จให้ได้หลังจากนั้นแล้วทัวจทันยังเอาภาพที่ทานเพจกับคนอื่นน,นที่เฮ็ดใ้เขาสำเร็จมาแล้วเนี่ยมาขายต่อแล้วคนที่เคยเฮ็ดกับทันเขาก็เลื่อมจะกลับมาเฮ็ดน,นำเหมือนเดิมเนาะตัวน,นี้สําคัญข้อสองนี่การขายของอะไรเป็นเรื่องของการขายผลประโยชน์จากตัวธุรกิจได้แก่แพนการตลาดและ การขยายผลผลิตฉะนั้นเวลาเขาไปขายไปบอกไปว่าบร์เป็นเพียงแต่ขายสินค้าแล้วก็จบเนาะเวลาท่านจะเอาเข้าไปเป็นสมาชิกหรือว่าเป็นตัวแทนจําหน่ายต่างๆนั่นแหละมันบอกถึงว่าธุรกิจเรือขายเวลาเขาไปขายเนี่ยมันบอกถึงขายผพประโยชน์จากตัวธุรกิจนั่นฉะนั้นแผนธุรกิจที่ท่านไปนําเสนอว่าเมื่อไหบันมไดหนึ่งหนึ่งงนเม้นท่านใดมาหรือยังเนาะให้ท่านเบ้าในสิ่งที่ท่านใดมาเร็วหน่อย่าฝากไปเฝ้าในสิ่งที่เฮาบ่ท่านใดนด้เอ สถานการ์เปิดใจคนที่ดีสุดห้เบลนั่นเองที่ตัวเองได้มาเหลวป็นมาเหลวส่วนเขามาเป็นคือเขาเป็นส่วนเขามาได้คือเขาได้เหลวบวมเป็นไปตัวเขาเนี่ยไปสร้างเรื่องมาหลอกเขาจังสี่กระทันกับไปบริจาคหลอดเนาะอันนี้มันผิดพลาดในตัวของทันเองแล้วสั้นนะะนั้นเขาเองตองมีแล่ได้แบบไดเขาตองเบลนั่นเองที่เขาได้แล้วก็เขาจะไปส่วนเขามาเป็นสมมชิเขาเองนั้นไปขย้ายเครือข่า,ขายต่อนนั้นคือเขาตอง เคยขยายเคยเหตุกับคนอื่นมาแล้วหรือยังแล้วก็มีหลักฐานเนี่ยเขาเห็นว่าเจ้าส่วนเถากอเถากอถาง,งมาเหลี่วนี่เขาเหตุน,น้าลุยน้าเขาได้เงินแล้วท่วนานั้นตัวนี้มันบอกตั้งว่าเข้าขย้ายเคอข่ายไปแล้วค่ะพผลิตที่ทันปลูกมเหลี่วต้นใหม่ที่ปลูกมเหลี่วก้อนหนาเนี่ยทานเคยได้กินหมากมันได้บอ่อเนะเคยได้พับพผลิตแล้วหรือบอ่อถ้าว่าท่านเองก็มีผลประโยชน์ที่พึงพอใจแล้วก็ที่ท่าน ทันเฮ็ดมาส่วนมาสางคนมา1ิบซานพันมาแล้วเขาก็พึงพอใจหมดแล้วค่ะท่านเอาประสบการณ์ดังกล่าเนี่ะไปส่วนคื่นต่อแล้วเขาก็ไม่เห็ดดำทันเองเมื่อย่างนาะวิธีการส่วนเมื่อกวบ่ยานาะประมาณนี้ข้อที่สามนี่การขายในธุรกิจขายนี้มันเป็นเรื่องของการสางควบต่อการที่จะช่วยแก้ให้ปัญหาโดยการเสนอโอกาสควบคู่กับสินคขายและแผนการตลาดสนันเนาะมันเป็นการขาย โอกาสเนาะก็ะคือเหมาะโอกาสใ้กับผู้อื่นแล้วกับเขามีปัญหายัง้งถ้าเอาสินค้าของเขาหรือการบริการของเขานี่ไปแก้ปัญหาสอยเขาท้าเหตุในเขานี่พ่อใจประทับใจแล้วก็ด้วยแพนกรตลายของเหาด้วยสินค้าของเหาแล้วเขาไมา่เห็นเองเนาะอันนี้บอยยากเลยอันนี้ให้เขาใจนะจุดนี้เนาะอันนี้เขาต้องเข้าใจการขายในเครือข่ายก่อนเนาะในสามขอที่บอกมาหนึ่งก็คือไม่เป็นเรื่องคงคนขายคนเนาะตัวเขาเองต้อง ต้องสั่งความสัทธะกับเจ้าของเองมีความเสื่อเจ้าของหักเจ้าของแล้วก็ไปหาเขาซอยเรือเขาโดยความหักความมุงหม,มันความเสือ่อความอยากให้เขาได้จริงเนาะเวลาไปหาเขาแล้วเฮาจังสิเกิดผลับข้อมันสองเอป็นเรื่องของการขายผลประโยชน์จากตัวธุรกิจจากแผนกนตรตลาษและก็จากการขย้ายผลผลิตที่เฮาสาัาง่งเขายมาก่อนแล้วว่าเฮาเคยเหตุกระเพามาแล้วมั่วบอเห็นเขาสําเร็จหรือบอเฮาเก่าประสบการณ์ที่เฮาเหตุประสบความสำเร็จแล้วนี่นะ ไปบอกเขาแล้วก็หาเหตุผลหาหลักฐานไปให้เขาเบื้องนําเพื่อเกิดความันสมันในศรัทธาต่องบเมนว่าไม่แต่อยากไรเขามาต่อเติมให้เขามีไรายได้แต่ว่าเขาอิงบริสัทช่วยเรือไผ่บนบริษัทแก้ปัญหาให้เขามันก็บุได้เนาะขอที่สามเป็นเรื่องของการสังคมตกการที่คืนช่วยเรือเปิดโอกาสใ้คนอื่นเดี๋ยวก็แก้ไขปัญหาซอยเขาแสดงเขาต้องจรงิงจังจรงิจรง,จรงใจกับเขาเนาะด้วยเอาสินค้า,าของเขาไปแล้วก็แผ่นการตลาดคอมโบซ่าเนี่ยควบคู่กันแล้วก,ก็ไปช่วยเรือเขาให้เขา ประสบความสําเร็จอันนี้คือเกออินว่าเป็นการพัฒนาหูบสมบัตินอกเนื้อจากคุณสมบัตินี่ยจึงมีความสําคัญบม่มนน่อยเลยภาษาันอกจากพวกเอสเนี่ยสำหรับนะะักขายตรงแนวนี้ก็คือยังมีอีกมากมายเนาะที่จะให้ทันหูการแสดงออกทั้งบุคลิกภาพสาคัญเนาะการแสดงออกเวลาเขาไปไปเปิดใจเขาไปซอยเลือกเขาเนาะเขาตอง การแสดงออกมันจะมีทางดันใบหนาทางดันใบหนาในสิ่งที่กู้คนทำก็คือยิ้มแย้มซดซึมแจม่มใสแต่เป็นมิดอยู่ตลอดเนาะเว,เวลาเขาไปหาเขาสิ่งที่บุคคนทำทางดันใบหนาก็คือเครียดเนาะแสดงอาการรัางเกียจหรือดูถูกผู้อื่นจะสิบ่เอาเนะาะส่วนการแสดงออกทั้งเสียงเวลาเขาไปคุยกับผู้คนนี่ แล้วสิ่งที่ควรทำเขาต้องมีหางเสียงเน่มีเสียงระดับสูงตำ่ำหนำเสียงนิ่มนวนลมันมาจะดึงดูดคนสิ่งที่บุคคลทำทั้งเสียงก็คือกระส,ะส่าเสียงเบาแสกเบาคัดเบาเบาๆจะเสียกับบไดดเนาะแล้วสิ่งที่ควรแสดงออกทั้งท่าทางต่างๆของเขาเนี่ยก็คือสิ่งที่ควรทำคือตอกกระตือรือร้นเสื้อมันกระซับกระเซงเนาะยางไหวแล้วก็คลองตัวสิ่งที่บุคคลทำทาง,งการแสดงออกก็คือ ขาดควมกระตือรือร้นสายตาลุกลิบดูสิก็บ่ได้เนาะสิ่งที่ควรทำทั้งด้านการแสดงออกอมก็คือกนนารนั่งการเดินต้องเดินว่าย่างวหคลองตัวมีความมั่นใจในตัวเองสิ่งที่บุคคลทำก็คือนั่งหรือเดินแบบบริมัดระวังเนาะบํารุงรวมดูสิบุคบคลทำและการแสดงออกทั้งการแต่งกายเนี่ยสิ่งที่ควรทำคือต้องสะอาดเรียบร้อยเนาะสุภาพ เหมาะสมกับสถานที่ที่เข้าไปสิ่งที่บุคคลทำก็คือแต่งตัวเป็บวชัดกลุ่มนี่บวมมีจิดอันนี้อันนี้บุคคลทำเนาะอันนี้อันนี้บุคคลทำสำหรับเวลาเข้าไปขยายองค์กรบัณฑิตเนาะเวลาเขาไปขยายองค์กรเวลาเขาสั่งทีมใหญ่นี่ยคือมันก็เป็นเหมือนการสั่งบริวารสมบัติเนาะเมื่อเข้าในพัฒนาและเสริมสร้างหูสมบัติครบมาแล้วที่ว่ามาทั้งหมดเนี่ยเนาะเออเข้าเข้าไปสั่งมาแล้วว่ะจ๊ะสิ่งที่เขาต้องสั่งเติมไปก็คือ สังบริวารสุมบัติหรือสางทีมงานเนาะต้องส้างทีมงานไดน้เนาะต้องส้างให้ได้เลยสนอคือเมื่อเบื้องว่าเข้าเสียสางทีมงานนี่เขาเสิ่มต้นจากไสเนาะเริ่มต้นจากไซ,กไซแล้วก็เข้าจตแต่งตัวจังได้เขาไปเสวยฟังถึงสิบหาขอ้วยกันขอที่หนึงเลยเนาะก็ะคือก่อนเขาจะไปหาลูกข,ข่าไปสางทีมงานสังบริวารสังองค์กรต่างๆเนี่ยหนึ่งเลยเขาตกเป็นคน สุภาพทั้งการแต่งกายทรงผมกิริยามารยาทเวลาไปขายโอกาส 2. นี่มีมารยาทด้วยการเว่าวาจาต้องเหียบห้อยนำเสียงไป็นตะฟังแสดงความหมั่นคงในจิตใจตรงไปตรงมาเวลานำเสนอแผนการตลาด 3. คือแสดงตนว่าเป็นบุคคลที่หนาเส่อถือหากษาคำเว่าและคำาหมั่นสัญญา4นี่แสดง ความมีชีวิตชีว่ากระตือรือร้นกระซับกับเซงพร้อมที่จะช่วยเหลือผู้อื่นห้านี่ปั๊บตัวเองให้เขากับคนได้ทุกสัน่นแสดงความสนิทสนมแต่บ่อห้ล่ามปามหรือเล่นตัวเกินไปนเนาะบอแมนล่ามปามเขาเล่นเกินไปว่าเล่นเกินไปในงสกบุตรเนาะหกนี่เป็นผู้ที่มีความหูหอบ โดยเฉพาะในสิ่งที่เกี่ยวกับอาชิพและสินค้าในหยุดทธจัรขายตรงเขาต้องมีความหูวหอบเรื่องเครือข่ายเรื่องสินค้าที่เขาทำเรื่องบริษัทเขาทำเรื่องแผนธุรกิจเจนนี่แสดงความีน้ำใจพร้อมที่จะหาฟังความคิดเห็นของผู้ติดต่อและส่วยเรื่องลูกค้าและทีมงานแปนี่แสดงความสนใจในความเป็นไปของกิจการของลูกค้าและตัวลูกค้าหรือลูกทีมตามสมควร บเมนเรื่องอื่นบ,บ,บหยยยุกเนาะมุ่งแต่เรื่องงานอย่างเดียวเป็นรักเลยเนาะ <_ d> um> เขาต้องเฮ็ดแต่เขาเฮ็ดนี่คือเทคแค่เขานําเทคแค่ลูกค้าเนาะเอาเอาใจใส่ลูกค้าเอาใจใส่กิจการของเขานําเขาต้องลุยแต่เรื่องงานกับเขาสิ่งใดที่เป็นข่องของข้วของเขาที่เป็น ที่เป็นแบบเพศไหยคขอครัวเขามีปัญหาเฮากระบ่ดตระบไปยุของเขาเฮาหมงแต่ง,งานของเขาและเอาใจใส่เขานำโดยการเป็นห่วงเป็นใยเขานำเวลาเขาไปคุยกับลูกค้าสางทีมเก้านำเสนอโอกาสโดยวิธีและคํำว่าที่หนาสนใจหนาเสื้อถือมีหลักฐานมีข้อมูลหรือตัวอย่างให้เขาเบืงองผอมซินี่พยายามทําตัวเป็นผู้ห้ยคํำแนะนําหรือสีเนะดีกว่าจะทําตัวเป็นผู้เบา แต่ผู้เดียว11บนี่บอแสดงกิริยาลุกเหล่าหรือหอนห้นเพื่อหายด้มาซึ่งใบสั่งสื่อหรือใบสมัครจนเป็นคว่ำกระด่าง12นี่พัายามเบาและสแสดงอากัปกิริยาเน้นย่ำพ้นประโยชน์ที่เฮ่าจะได้หับ13นี่พัายามหลีกเลี่ยงการโตแย่งคัดขานหรือทำตัวเป็นโปรปักกับผู้ที่เฮ่าติดต่อนำ ซินีนี่ต้องควบคุมอารมณ์ใด้ตลอดเวลาอยยาแสดงความโกรธความบกพรใจซิปหานี่ต้องยินดีที่จะช่วยเหลือและแบ่งปันโอกาสในทีมงานสั่นหลางๆของห้อไปเนาะควบคู่กับการยกย่องส้มเสยผููที่ประสบความสําเร็จประสบความกนาหนในการทํางานอันนี้คือ1ิปหาขอเนาะเวลาเข้าไปกิจการสางทีมต่างๆส่วนเหลือองค์กรโอเคเนาะ มืัอนี้ก็เอาสำเนียงเข้าฟังเนาะถึง,ถ,งถึงเรื่องราวการเตรียมตัวก่อนไปขายเตรียมตัวก่อนไปสางทีมเขาควรเห็ดหยังหย่งบุคคลเห็ดหยั่งเขียนในเจอกันในคลิปต่อไปสิบอกถึงวิธีการขายวันนี้ว่าเขาเสียมการขายขายอย่างไดบอกอย่างไดเจรจาจั่างใดเราจะคอยเจอกันในคลิปต่อไปเนาะคลิปนี้ขอบเจ้าทองสายปีศาจพิพมพ์ลาวก็กล่าวเขว่าสวัสดีทุกทุกท่าน